ทองผันผวนทำสถิติสูงสุดตลอดกาลปรับครั้งที่ เจ็ด เพิ่มรวม สองพันหนึ่งร้อย บาท รูปพรรณ หกหมื่นแปดพันสองร้อย วันนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบแปดนาที สถานการณ์ความขัดแย้งทั่วโลกยังทำให้ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัย ประกอบกับดอลลาร์ที่อ่อนค่าโดยราคาทองคำในประเทศ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขายปลีกในประเทศวันนี้เปิดตลาดปรับขึ้นพรวดเดียว หนึ่งพันหกร้อย บาทตามสถานการณ์ราคาทองในตลาดโลก หลังจากนั้นยังคงเคลื่อนไหวผันผวนบวกเพิ่มขึ้นทำสถิติสูงสุดตลอดกาลเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีราคาทองคำเพิ่มขึ้น สองพันหนึ่งร้อย บาท เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามนาทีสมาคมค้าทองคำประกาศราคาครั้งที่ เจ็ด ดังนี้ ทองคำแท่งรับซื้อบาททองคำละ หกหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาท ขายออกบาททองคำละ หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาททองคำละ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ดจุดหนึ่งหก บาท ขายออกบาททองคำละ หกหมื่นแปดพันสองร้อย บาท บริษัท วาย แอล จี Bullion and Future จำกัด วาย แอล จี ระบุว่าราคาทองทำสถิติสูงสุดใหม่อีกครั้งที่ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ในเช้าวันนี้ในตลาดเอเชียโดยราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างสหรัฐ จีนล่าสุดจีนกล่าวหาสหรัฐว่าปลุกปั่นให้เกิดความตื่นตระหนกต่อการควบคุมแร่ธาตุหายากของตนและปฏิเสธข้อเรียกร้องของสหรัฐที่จะยกเลิกการควบคุมดังกล่าว นอกจากนี้ยังได้รับแรงหนุนเพิ่มจากดอลลาร์ที่อ่อนค่าเป็นวันที่สามติดต่อกันท่ามกลางการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะเดินหน้าปรับลดดอกเบี้ยหลังนายคริสโตเฟอร์วอลเลอร์ผู้ว่าการเฟดกล่าวว่าเห็นด้วยกับการลดอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งในการประชุมปลายเดือนนี้ เนื่องจากสถานการณ์ในตลาดแรงงานมีความไม่แน่นอนเช่นกันกับนายสตีเฟนมิรันผู้ว่าการเฟดคนใหม่ที่ย้ำการสนับสนุนแนวการลดดอกเบี้ยที่แข็งกร้าวยิ่งขึ้นในปีนี้ขณะที่ เอช เอส บี ซี ปรับเพิ่มคาดการราคาทองคำเฉลี่ยปี หกแปด ขึ้นเป็น สามพันสามร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์โดยอ้างถึงความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยจากความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและเงินดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลง